สวัสดีครับพบกับผมเกซี่ Channel และเกม FIFA 18 นะครับผมสำหรับวันนี้นะเราจะมาเปิดแพ็กกันเช่นเคยนะครับผมจริงๆวันนี้เนี่ยจะเป็นการตีบวกแล้วก็การอ่าเปิดจิ๊กซอว์นะครับจากน้องที่ส่งมาแต่น้องเขายังไม่ได้ส่งอ่ารหัสที่สองมานะครับผมผมก็เลยไม่ทันได้เข้า ไอ ดี ก็แจ้งน้องเขาไปเขาอ่าเพิ่งตอบกลับมานะครับผมเมื่อกี้นี่เองผมเลยยังไม่ได้ทำนะครับวันนี้เอาคลิปนี้ไปก่อนละกันนะครับผม FIFA ออนไลน์สามเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ละกันนะครับอ่ะวันนี้ผมมีทั้งหมด สิบ แพ็คครับ สิบ แพ็คเน้นๆเลยนะได้มาจาก FUT Champions Squad Battle นะครับผมแล้วก็ เอส บี ซี นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราไปดู inform นะนักเตะประจำสัปดาห์เป็นสัปดาห์ที่แล้วนะเว้ยไม่ใช่วันนี้นะเออไม่ใช่สัปดาห์นี้มันเลยมาแล้วนะแต่ว่า inform มันยังเป็น inform เดิมอยู่นะครับผมอ่าตัวแรกที่ผมจะแนะนำเลยนะครับเอากองหน้าก่อนละกันนะอ่ามิชชี่บัตซัวยี่ครับอ่าบัตซัวยี่ตัวนี้นะ อ่าความเร็วความเร็วปานกลางครับผมเข้าขั้นเร็วนิดๆอ่าประมาณนี้มีความคล่องตัวยิงคมดีมากครับตัวนี้ดีมากตัวที่สองครับผมกอนซาโลฮีกัวอินนะครับฮีกัวอินตัวนี้เป็นอ่าการ์ดระดับโกก็เจ๋งแล้วนะเป็นการ์ดทองก็เจ๋งแล้วอันนี้ฮีกัวอิน inform นะเว้ยตัวต่อไปครับผมโอ้โหเฮนริกมัคคิทยานนะครับเพิ่งมาอาร์เซนอลหมาดๆก็ได้ inform ไปแล้วครับต่อกันเลยครับผมอารอนแรมซี่ยังอยู่กับอาร์เซนอลอยู่นะครับผมทำแฮตทริกไปโอ้โหในนัดที่แบบสุดยอดสุดยอดเจอเอเวอร์ตันแม่งทำแฮตทริกอะยังมีอีกครับผมตัวต่อไปกันเลยมูฮัมเหม็ดซาร่าครับซาร่านี่ผม ไม่ได้ติดตามมันนะแต่ว่ามันได้ inform ครับแล้วก็ stat อะไรมันเจ๋งมากค่าส่งสั้นแปดสิบเก้าอย่างเงี้ยจบเก้าสิบหกครับผมยืนตำแหน่งเก้าสิบเก้าความเร็วเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดอะสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดยังหนีไปไหนไม่พ้นครับยังอยู่กับพรีเมียร์ลีกนะครับผมตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะนาธานเอ็กกี้อักกี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นกองหลังที่ วิ่งแปดสิบเอ็ดอ่ะอ่าวิ่งแปดสิบเอ็ดอ่ะโอ้โหค่าวิ่งเจ็ดสิบเก้านะ speed ต้นอ่าความเร็วแปดสิบเอ็ดครับผมแล้วก็ค่าการชนการอะไรเนี่ยมันเจ๋งอยู่แล้วครับเอ็กกี้เอ็กกี้ตัวเนี้ยมันได้ inform ครั้งที่สองนะเท่าที่ผมจำได้นะครับผม ตัวสุดท้ายที่น่าสนใจครับผมแมตต์ฮุมเมลครับตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆครับแมตต์ฮุมเมลตัวนี้เจ๋งจริงๆนะแต่ว่ามันอาจจะดูช้าไปหน่อยนะครับผมสำหรับความเร็วนะวิ่งหกสิบเจ็ดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นกองหลังก็ไม่ช้ามากครับไม่ช้ามากมันได้คืนแบบค่า defending ตั้งเก้าสิบสองเนี่ยโอเคครับผมก็สำหรับ inform สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วเออสัปดาห์ที่แล้วนะก็จะประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลยนะตัวที่น่าสนใจนะครับผมโอเคมาว่าแล้วบ่นไปเยอะแล้วนะครับผมไปเปิดแพ็กกันดีกว่าสิบแพ็คเน้นๆวันนี้เอาแล้วครับผมมาลุยกันเลยดีกว่านะครับอ่าผมอ่ามีทั้งหมดสิบแพ็คนะเรามาเริ่มจากอ่า Two Rare Player Pick นี่ก่อนละกันนะครับผมได้มาจาก เอส บี ซี นะครับแพ็คแรกแพ็คแรกมา มา ขอขอบขอบ ขอบขอบมาอืมอืมอืมไม่มีแล <laughs> ไม่แลด้วย ไม่แรด้วยทีมครูครับผมทีมครู อืม แพ็คที่สองกันเลยครับผมแพ็คที่สองกันเลย มา Two Player Pack เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ขอขอบหน่อย ขอขอบผมก็พอใจแล้วนะ ไม่มีขอบอีก เป็นแลครับ โอ้โห สองแพ็คแรก อือหือ ไลท์สปิกด้วย อืม แคมป์แคมป์แคมป์ เอาแล้วครับผมข้ามมาที่แพ็คที่สามเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องดูอะไรให้ยุ่งยาก แพ็คนี้ยังไงผมก็ต้องคิดว่ามันเป็นขอบทองแน่นอนนะ แปดสิบสอง rate rare player pack นะครับผมได้มาจาก เอส บี ซี นะ มั่นใจ มั่นใจว่าต้องเป็นขอบทอง แต่จะ walk out หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม ถ้าได้ rate แปดสิบสอง มานี่เจ๋งนะเว้ย มา มา มาขอบมา โอ้โห ไม่มีขอบ <laughs> โอ้ ซาอู ซาอูน ซาอู โอ้ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากเลยนะ สำหรับ อ่า ตัวที่ไม่มีขอบเนี่ย แปดสิบสอง ก็ได้ แปดสิบสอง ไปแล้วครับผม สามแพ็คไม่ได้ส้นติงส้งติงอะไรเลยนะครับผม <laughs> อ่ะ Gold Pack ต่อกันเลย Gold Pack ไป มา มา ขอบมา ขอบมา ขอบ อืม โอ้โห ไม่ขอบไม่แลด้วย โอ้ย โอ้โห ดูแลครับ แลมาอยู่ที่ อ่า เบลเยียมนะ <laughs> มาอยู่ที่ตาสโมสรตาประเทศเบลเยียมครับผม ไม่ไหวไปอย่างนี้ไม่ไหวจริงๆ ชุดต่อไปกันเลยนะครับผม ผมเปิด อ่า Premium Gold Pack นี่ละกัน สาม แพ็คนะครับ อ่า ต่อกันเลยเดี๋ยวจะมี Prime Prime Gold Pack แล้วก็เป็น Mega Pack อ่า มา ขอบมา ขอบมา มาแล้ว มาแล้ว สเปน ปีกซ้าย คาลาสโก ไม่ใช่ <laughs> โอ้ วิโตโลครับผม วิโตโลครับ เฮ้ย ทีแรกผมนึกว่าเป็น อ่า คาลาสโกนะเว้ย เออ อยากจะให้มันเป็นคาลาสโก คาลาสโกดีกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ถือว่ามีขอบนะ โอเค มีขอบมาแล้วครับผม Premium Gold Pack ชุดต่อไปกันเลย อ่า ชุดต่อไปกันเลยมา Premium Gold Player Pack เฮ้ย มาขอบมา อื้อหือ inform ไหมเนี่ย inform อื้อหือ มาแล้ว inform inform เยอรมันแมทฮูเมล โอ้โอ้โห โอ้ ริซซี่ ริซซี่อ่าเขาคือริซซี่ ริซซี่ดวง ริซซี่ดวง <laughs> โอ้โห ไม่ได้ใครเลยครับผม ไม่ได้ใครเลยได้โคมัน โคแมน ลิซซี่ดวงมาหนึ่งคน โอ้โห มันไม่ค่อยจะดีนะ กูว่ากูเริ่มจะเน่อแล้ว โอเคครับผม สองแพ็คไปแล้วนะ มีขอบด้วยนะ แต่ว่าดูมันจะแย่ๆหน่อยนะ ไม่ค่อยดี แต่ก็มีขอบก็ดีใจแล้ว มา Premium Gold Pack แพ็คที่สาม มา แพ็คที่สาม มาอึ๊บ ไม่เป็นไร <laughs> มีแลอยู่ครับ มีแลอยู่ ดอนนารุม่าปะเนี่ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แม่ stat แปดสิบสองครับผม มันชื่ออะไรเนี่ย อืม โอ้ ก็ ก็ดีไปนะ มี inform มาแต่ว่าโคตรแย่ มาอีกแล้ว สมองลิงมาอีกแล้ว <laughs> หลอกหลอนกันเหลือเกิน มาครับ เหลือ สาม แพ็คแล้วนะ สาม แพ็ค Jumbo Premium Gold Pack ผมจะเปิดจัมโบ้อ่า เสร็จแล้วเปิด Mega นะครับ แล้วก็มาเปิดจัมโบ้ทิ้งท้าย Mega Pack จะไม่เปิดแพ็คสุดท้ายเด็ดขาดนะ เพราะใครดูผมบ่อยๆเนี่ย Mega Pack แทบจะไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับผม มาเปิดแพ็คท้ายๆลุยกันเลยแล้วกันมา Jumbo Gold Jumbo Premium Gold Pack เออ มา มาขอบมา ขอบมา อื้อหือ ไม่มีขอบอีกแล้วเหรอ โอ้ ปีกซ้าย ใครก็ไม่รู้ เจ้าซินโย เจ้าซินโย โอ้โห <sighs> อื้อหือ ไม่มีใครจริงๆ อันนี้ไม่มีใครจริงๆ ได้แคทาลิสมา แคทาลิสก็ประมาณ สองพัน สามพัน ไม่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยดี อ่ะ ถือว่านะ ถือว่าล่อ Mega Pack ไปแล้วกัน Mega Pack ครับผม แพ็คที่เก้า แพ็คที่เก้า inform ไม่ต้องก็ได้ อ่า ได้มาแล้ว inform ถึงจะตัวแย่ก็ไม่เป็นไรนะ เออ แต่ขอเป็นขอบก็พอใจแล้ว เออ มา มา ขอขอบ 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 อื้อหือ Mega Pack Mega Pack มึงเอ้ย Mega Pack โอ้ ชิริกู อือหือ ชิริกู มึงก็ทำกับกูนะ โอ้โห ก็ได้แลมาหลายตัวนะครับผม แต่ว่าแย่ทุกตัวนะ <laughs> แย่ทุกตัวครับผม <sighs> เอาแล้วว่ะ แพ็คสุดท้าย <laughs> ทำใจแล้วครับ ทำใจละ เออ อ่ะ อ่ะ สลับ สลับนิดนึง ซ้ายขวา ซ้ายขวา โอเค ไป แพ็คสุดท้ายครับ มา ดนตรีมา มา มา ฝากลูกเมียข้าด้วย มันคือจอร์จเมอร์เล่ใช่ไหมเออผมอ่านชื่อผิดไหมเนี่ยน่าจะใช่นะจอร์จเมอร์เล่ stat แปดสิบอ่าเจ็ดสิบแปดดูสิโอ้โห เออเออแทบกระอักเลือด เปิดแพ็ควันนี้อืม โอเคครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับวันนี้โอ้โหแม่งดวงดวงดีนะได้ inform ด้วยนะตามความฝันแต่แม่งแย่ครับได้ลิซซี่ดวงมานะครับผมอ่ามิเชลนะมิเชลลิซซี่นะครับผมโอ้โห stat ก็พอได้นะไปวัดไปวาแต่ว่าเป็นกองกลางค่าส่งแทบไม่มีเลยว่ะเออมันก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแหละดูราคานิดนึงละกันครับผมอลิซซี่ตัวนี้ประมาณโอ้โหหมื่นหนึ่งเลยเหรอ ประมาณหมื่นครับหมื่นหมื่นห้าประมาณนี้หมื่นหมื่นสองอ่ะ ก็ไม่แพงครับไม่แพง แต่ว่าก็โอเคนะโอเคเล่น FUT Champions มาซะแบบมือจะเน่ามือนิ้วจะล็อกอยู่แล้วนะก็ได้ลิซซี่มาครับ โอเคครับก็วันนี้นะเปิดแพ็คไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ชอบใจถูกใจนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้รู้สึกเหมือนจะเจ๊งนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto.